ทำอะไร เก็บเห็ดปลวกน้อย นี่ อยู่สวน มันขึ้นโดยธรรมชาติ เมื่อวานฝนตกแปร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  หน่อยหนึ่ง เหตุผลที่ไม่ ทำลายป่าตรงนี้ก็เพราะว่า เอาไว้กินเห็ด บ่ แมน แต่ก็มีบางคนมา มาเก็บอยู่เรื่อยๆ ก็ได้ เราเองก็มาไม่ทันบ้างมาทันบ้าง ก็ดี นั่น เห็ดปลวกน้อย มันขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนะนี่ นี่ ขึ้นโดยธรรมชาติของมันเอง ไม่ต้องเพาะ แค่แต่เราให้ ต้นไม้ใบหญ้ามัน มีอยู่ บางอย่างเราก็ปลูก อาทิเช่น ไผ่เลี้ยงไผ่ กิมซุงไผ่ซางหมุน ก็ปลูก และต้นมะกอกนี่อยู่ในถังนี่ก็ปลูกมา ยี่สิบกว่าปีเพิ่งจะได้ ลูกปีนี้เยอะออกออกเยอะมาก เนี่ย ไม่มีหมดแล้ว ตายนิดหนึ่ง ก็เอาไป ใส่รวมกัน นี่ ไปผสมผสานกับ อย่างอื่น นี่คือลูกมะกอก แบบโบราณ มันยังไม่สุกนะแต่ว่าวันก่อนนี้มันมีลมแรง ลมแรงมันก็เลยร่วง เอาละครับได้แค่นี้ก็ เอาไปล้างแล้วก็ ใส่กับ นู่นไม่อยากจะทำลายมัน ขอบคุณสำหรับ เพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook ที่ เข้ามาดูชมนะครับขอบคุณมากขอให้ท่านจงโชคดี ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเก็บเห็ดจ้า